สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รู้จักสามีของแยม ธมลพรรณ์กับรายได้สุดเวอร์ อดีตนักแสดงสาวที่โด่งดังมาจากละครพื้นบ้านจักรๆ วงศ์ๆเธอสมรสกับอั้มภูมิพัฒน์ ประเสริฐวิทย์ซึ่งเป็นนักธุรกิจจากนั้นแยม ธมลพรรณ์ก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงพร้อมกับทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัวด้านนายภูมิพัฒน์หรืออั้มประเสริฐวิทย์เคยปรากฏเป็นข่าวเกี่ยวกับธุรกิจอีมันนี่เถื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อปี 2560 ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้แจ้งเอาผิดบริษัท Play All Group จำกัดซึ่งมีดาราคนดังคนหนึ่งเป็นประธานหลังให้บริการ e-money รับชำระค่าสินค้าสาธารณูปโภคผ่านแอปพลิเคชันมือถือโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการนอกจากนี้จากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบรายชื่อของนายภูมิพัฒน์หรืออั้มประเสริฐวิทย์นั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทหลายแห่งโดยมีรายละเอียดดังนี้บริษัท The Image Medical Aesthetic จำกัดดำเนินธุรกิจให้บริการเสริมความงามปัจจุบันทุนจดทะเบียน3ล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี 2562 รายได้ 26,427,319 บาท 43 สตางค์กำไร 1,859,585 บาท 42 สตางค์ปี 2563 รายได้ 34,114,907 บาท 22 สตางค์กำไร 2,191,813 บาท 15 สตางค์ปี 2564 รายได้ 32,290,161 บาท 55 สตางค์กำไร 1,970,944 บาท 17 สตางค์บริษัท Beauty Bright Cosmetic จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2553 แจ้งดำเนินธุรกิจจำหน่ายเครื่องสำอางปัจจุบันทุนจดทะเบียน 5 ล้านโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี 2562 รายได้ 81,600 บาทกำไร 75,600 บาทปี 2563 ไม่แจ้งรายได้ปี 2564 รายได้ 61,200 บาทกำไร 55,200 บาทบริษัท Infinity Miso จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2550 ดำเนินธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปัจจุบันทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี 2562 รายได้ 16,500 บาทกำไร 9,457 บาท 16 สตางค์ปี 2563 รายได้ 16,500 บาทกำไร 9,500 บาทปี 2564 รายได้ 16,500 บาทขาดทุน 10,165 บาทบริษัท My Idea Marketing จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2556 ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการให้บริการทำป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นต้น ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นร้างเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 บริษัทเพลย์ออลจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2558 ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการขายสินค้า ทุนจดทะเบียน 5 ล้าน ปัจจุบันสถานะนิติบุคคลเป็นร้าง เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 บริษัทแอดบุรพาจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2554 ดำเนินธุรกิจบาร์ไนท์คลับทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท ปัจจุบันสถานะนิติบุคคลเป็นเสร็จการชำระบัญชีเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2556 บริษัทบางกอกแอนโซอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2554 ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สั่งเข้ามาจำหน่ายในประเทศไปยังต่างประเทศ ทุนจดทะเบียน 4 ล้านบาท ปัจจุบันมีสถานะนิติบุคคลเป็นร้าง เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2559
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV
ขอบคุณครับ